ครั้งนั้นที่หลวงปู่บอกว่ามีเรื่องเหม็นๆในสังฆมณฑลนะคะจนถึงวันนี้เนี่ย หลวงปู่มองว่ายังเป็นอย่างนั้นไหม
ยังไม่หมด
เดี๋ยวนะคะแล้วก็ควรมีการสังคายนา พระสงฆ์ที่อาศัย พระพุทธศาสนาอาศัยผ้าเหลือง ยังกระทำการสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยค่ะควรจะทำยังไงดี
ไอ้ที่ทิ้งท้ายไว้บนบทความของเสี่ยอู๊ดเนี่ย ว่ายังมีเรื่องเหม็นๆในสังฆมณฑลอีกมากเนี่ยถามว่าณวันนี้หมดหรือยังยังไม่หมดถามว่ายังไม่หมดแล้วทำยังไงต่อ ก็ลองไปร้องเขาสิ ดูว่าใครจะรับเรื่อง ไม่มีใครรับเรื่องดีไม่ดีเรากลายเป็นตัวซวยเรากลายเป็นความซวยแล้วเราจะซวยด้วยตัวเราเอง แบบประมาณว่าไปเดินเจอตอหรือไม่ก็ไปสะดุดตีนหกล้มนั่นแหละเพราะฉะนั้น ถามว่าจะสังคายนาจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขอย่างไร มันต้องเริ่มต้นจากหัวมงกุฎเลยหัวยอดเลยก็คือองค์กรปกครองคณะสงฆ์สูงสุด ทำดีให้เขาดูหน่อยเป็นครูให้เขาเห็นหน่อย บอกให้คนอื่นว่าอย่ารับเงินตัวเองก็ต้องไม่รับเงินบอกให้คนอื่นว่าอย่าติดในยศอย่าติดในลาภ อย่าติดในสักการะอย่าติดในสุขตัวเองก็ต้องไม่หลงไม่ติด บอกให้คนอื่นบริหารจัดการดูแลปกครอง วัดและก็พระในอาวาสของตนอย่างเข้มงวด เข้มขลังก็ตัวเองก็ต้องเริ่มต้นก่อนเลย เคยออกมาตรวจบ้างไหม ถามว่าเป็นเจ้าคณะหนเนี่ยเคยตรวจตามวัดบ้างไหม เคยออกมาสุ่มตรวจไหมว่าวัดแต่ละวัดเขาอยู่กันอย่างสุขสบายหรือว่าทุกข์ยากเดือดร้อนอะไรมีปัญหาแบบไหนทำไมมันถึงได้เกิดปัญหา พระพุทธเจ้าสอนว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับธรรมนั้นดับที่เหตุแต่พวกนี้ไม่เคยสาวหาเหตุ มีแต่จัดการที่ปลายเหตุก็คืออ้าว มันวุ่นวายมากแล้วเหรอสร้างกฎขึ้นมากดทับ สร้างกติกาสร้างระเบียบขึ้นมากดทับแบบนี้ใครก็เป็นได้ เด็กวัดมันก็เป็นได้ถ้าแบบนี้ถ้าตรงนู้นมันไม่ดีเอาไม่ดีก็สร้างระเบียบสร้างกฎเกณฑ์สร้างกติกาเอาลูกมันจะออกไปเที่ยวนอกบ้านงั้นล้อมคอกมันซะไม่ให้ออก ปิดประตูหน้าต่างล่อนลั่นกรถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าแก้ปัญหาเหรอมันไม่ได้แก้เลยมันต้องเข้าไปคุยไปศึกษาไปเจรจาไปหาวิธีการร่วมกันว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่ผู้มีใจเป็นธรรมและเที่ยงธรรมสุจริตและยุติธรรมแท้จริงมันต้องทำอย่างนี้แต่ไม่เคย สมัยพุทธอิสระเป็นเจ้าคณะตำบลน่ะทุกเดือนออกตรวจวัด ไม่ไปวัดนี้ก็ต้องไปวัดนั้นไม่ไปวัดนั้นก็ไปวัดนู้นไปทุกวัดที่เราสุ่มเข้าไปไม่บอกล่วงหน้า เพื่อให้ได้ความจริงแล้วเราก็ได้เห็นถึงต้นตอของปัญหาชัดเจนแต่นี่ไม่ใช่ไงไม่เคยมีใครแค่ ออกมาเดินตรวจหรือมาสุ่มตรวจว่าพระเณรเขาอยู่กันสุขทุกข์อย่างไรเขาขาดแคลนอะไรเขามีปัญหาแบบไหนไอ้ที่มันน่าอายที่สุดก็คือกรรมการมหาเถรสมาคมบางรูปนะที่ผ่านมานะ ตายแล้วมีเงินฝากธนาคารเป็นร้อยล้านน่ะ ในขณะที่คนทั้งประเทศเขาอดตายเขาลำบากเขาทุกข์ยากในช่วงโควิด แต่พวกนี้ไม่เคยออกมาเยียวยาเลยอ่ะ เนี่ยน่าอาย
มันยังเป็นเหมือนกับว่าทางคณะสงฆ์ยังมีการหลงมัวเมาในลาภยศ
ก็นี่ไงฉันถึงได้บอกว่าถ้าไปยุ่งกับโลกธรรมมันมากไปสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอและติดโรคติดโรคแล้วก็อ่อนแออย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้แหละจนกระทั่งอาณาจักรเขาต้องเข้ามาแทรกแซงไง ที่จริงอะตำรวจไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรเยอะแยะประมาณนั้นถ้ามันมีปัญหาผิดเรื่องกฎหมายก็ไปจัดการเรื่องกฎหมายแต่เรื่องพระธรรมและวินัยเป็นเรื่องของพระสงฆ์ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยพระสงฆ์โดยเฉพาะองค์กรปกครองคณะสงฆ์สูงสุดอ่อนแอและไม่เคยมีการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมหรือแก้ปัญหาที่เป็นรูปธรรมในเรื่องหลักธรรมและวินัยเนี่ยจนกระทั่งบิ๊กเต่าแกต้องออกมาพูดเรื่องธรรมเรื่องวินัยซึ่งมันถามว่ามันเป็นหน้าที่ไหมไม่ได้เป็นหน้าที่แต่ถามว่าพูดได้พูดได้ในฐานะพุทธบริษัท แต่ถามว่าไอ้ความละอายอ่ะ มีบ้างไหมในหมู่เจ้าคณะปกครอง ขนาดให้ชาวบ้านเขามาชี้ช่องเนี่ยให้ฆราวาสเขามาบอกว่าผิดวินัยเนี่ย แล้วพระสงฆ์ทำอะไรกันอยู่ หมู่สงฆ์ระดับสูงสุดทำอะไรกันอยู่ไม่ออกมาบอกแล้วก็ไม่เคยมาขอโทษแล้วไม่มีพูดอะไรมีเกิดอะไรขึ้นก็เงียบกิ๊บ เหมือนกับที่ฉันไปยื่นเรื่องกรณีธรรมกาย หรือกรณีของเณรคำ คุณรู้ไหมฉันไปด้วยตัวเองนะเอาเอกสารความผิดของเณรคำที่ ต้องอาบัติปาราชิกตั้งแต่เสพเมถุนอวดอุตริมนุสธรรมยักยอกเงินอะไรนี่นะเอาไปให้นะ เขาอยู่ในกุฏิแต่เขาออกมาบอกให้ลูกศิษย์ออกมาบอกว่าเขาไม่อยู่นะ สมเด็จนะ ตายไปแล้ว ระดับสมเด็จแล้วก็เราเผอิญจะไปเข้าห้องน้ำและไอ้ห้องน้ำเนี่ยมันอยู่หลังกุฏิเขาเราต้องเดินผ่านห้องเขาซึ่งมันเป็นห้องกระจกเราก็เอ๊ะไม่อยู่แล้วทำไมรองเท้าข้างหน้าจึงมีตั้งหลายคู่เราก็เลยไปแง้มๆไปส่องดูกระจกดำๆโอ้นั่งหัวโดดูโทรทัศน์อยู่นั่นแต่ให้ลูกศิษย์มาบอกว่าไม่อยู่อย่างเงี้ย
ไม่อยากเข้าพบ
ไม่อยากให้พบแล้วรู้มาว่าตอนหลังรู้มาว่าไอ้เณรคำมันถวายรถตู้หนึ่งคัน
ลาภสักการะ
แล้วก็ถวายเงินในย่ามติดมาเป็นค่าน้ำมันอีกหนึ่งย่ามถึงได้ไม่รับเรื่องไง นี่นะคือที่มาว่าไอ้ยศลาภ สรรเสริญทุกข์เนี่ยสุขเนี่ย พระเหล่านี้เสพติดไปจนกระทั่งกลายเป็นหลงและ หลงทิศหลงทางแล้วก็หลงลืมหน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไรแก่พระธรรมวินัยนี้ไง เจอมากับตัวเองหลายเรื่องหลายเคส
เข้าใจอยู่ค่ะหนูก็ตามทำข่าว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมศาสนาหรือศาสนาจักรนี้มันก็ จะล่มสลายหรือเปล่า ในคำกล่าวที่พระศาสดาทรงเทศสอนพระกิมมิละเรื่องความเสื่อมเนี่ย1 ใน 5 อย่างของความเสื่อมพระธรรมวินัยก็คือเมื่อใดที่มีทองปลอม ปรากฏขึ้นเมื่อนั้นจะมีทองจริงมันจะหายไปเมื่อใดที่มีสัจธรรมปฏิรูปเกิดขึ้นสัจธรรมอันบริสุทธิ์ก็จะหายไปนะวันนี้มันเป็นแล้ว ถามว่าทองปลอมเวลานี้มันขายกันเกลื่อนกล่นไปหมด ถึงขนาดมีแร่บางชนิดที่ทำสีเหมือนทองแล้วเอามาต้มมาทำให้เป็นทองเนี่ยมันน่าจะเข้าข่ายแล้วล่ะยุคนี้มันน่าจะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเขียนเรื่องตรงนี้ให้สังคมเขารับรู้เรื่องความเสื่อม5อย่างที่พระเจ้าทรงชี้ไว้กับพระกิมมิลาสืบไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาถามไถ่แล้วก็ยังคิดถึงกันอยู่เสมอแต่ก็อยากจะบอกว่า ปัญหาของสังฆมณฑลมันไม่ได้แก้ได้ด้วยอำนาจของอาณาจักร แต่มันแก้ได้ด้วยหลักพระธรรมวินัยแต่ปัญหามันอยู่ที่สำคัญว่า ใจความสำคัญมันอยู่ที่ว่าใครกันที่กล้าที่จะใช้หลักพระธรรมวินัยมาแก้ปัญหา ตรงนั้นต่างหากเล่า แล้วความกล้าที่จะใช้หลักพระธรรมวินัยมาแก้ปัญหาเนี่ยแม้ที่สุดผู้ที่เข้ามาแก้เองก็ต้องถูกต้องตามหลักธรรมวินัย แล้วมันมีอยู่เหรอ นั่นแหละคือปัญหาที่ต้องมานั่งขบคิดกันมันมีอยู่หรือกับบุคคลที่ ตรงมีสุจริตมีความเอื้อเฟื้อต่อธรรมวินัยอย่างชัดเจนจริงๆนั่นแหละคือคนผู้นั้นจะแก้ปัญหาได้ ฉันก็ไม่อยากให้ โลกมันย้อนกลับหมุนกลับมาในยุคพระเจ้าอโศกมหาราชที่พระเจ้าอยู่หัวหรือว่าพระเจ้าอโศกต้องมาจับพระ สึกตั้ง 60,000 กว่าคนอะไร ถามสอบพระธรรมวินัยแล้วไม่ผ่านจับสึกหมดจับสึกหมดพวกอลัชชีสงฆ์ปลอมมาบวชอะไรแบบนั้นเนี่ย ไม่อยากให้ย้อนยุคไปถึงขั้นนั้นแต่ดูแล้วแว่วๆมันจะมาแบบนั้นแล้วล่ะ
ก็ดีนะคะถือว่าเป็นการล้างบาปค่ะหลวงปู่ ใช่
มันจะล้างได้จริงเหรอคุณเชื่อแบบนั้นเหรอ ถ้ามันเชื่อถ้าทำเชื่อก็เชื่อไปเถอะแต่ฉันเห็นว่ามันยาก
ยากใช่ไหม
วงการการเมือง ของนักการเมืองอ่ะ ยังซับซ้อนน้อยกว่าการเมืองของพระสงฆ์ ซับซ้อนน้อยกว่า